กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงคำถามที่พบบ่อย เวลาเราไปขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ลูกค้าที่คุยกับเรามักจะถามเรื่องอะไรฮะ
ครับส่วนมากก็คือต้องทานต่อเนื่องไหม
อ่าเขาอยากรู้นะ
นะครับ แล้วกี่วันถึงเห็นผล
ครับ
ถ้าเป็นผมนะครับ แอลซีวิตเนี่ยหนึ่งอาทิตย์
ครับ บอกเขาไปเลย
ครับหนึ่งอาทิตย์ถ้าเกี่ยวกับสายตาไม่ดีขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
รับคืนผมเนี่ยผมรับคืน
อืม
นะครับ ผมรับประกันคือผมรับเองนะครับ
ครับ
ภายในเจ็ดวันนะครับ
อ่า
ก็คือนี่คือคำถาม เราถามว่าต้องกินต่อเนื่องไหมอาหารเสริม อาหารเสริมถามว่าเสริมส่วนที่เราขาด เราเลือกส่วนที่เราขาด
ครับ ครับ
ต่อเนื่องไหมถ้าเป็นมุมมองผมเนี่ยเหมือนกินข้าวครับ
อืม
เราต้องกินต่อเนื่องไหม
ครับ
เราจำเป็นต้องกินต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ เราอยู่กินเราก็หิวใช่ไหมครับ อาหารเสริมเราหยุดเราก็ขาด
อ่า เขาคงอยากรู้ว่าจะเห็นผลเมื่อไหร่ในลักษณะแบบนั้นแต่ส่วนใช่ไหมฮะแต่ส่วนใหญ่เวลาเขาทานไปเขาก็ก็มักจะทานต่อกันทุกคนอ่ะ
ครับ ครับ
เพราะเพราะว่าพอเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เกิดความรู้สึกประทับใจ
ครับ
ใช่ไหมครับ และอย่างปัญจภูตะเนี่ยเขาถามอะไรบ้างมา
ปัญจภูตะนะครับ ก็
รสชาติเป็นยังไง
คำถามรสชาตินะครับ
อ่า
ใหม่ๆจะไม่ชินใช่ไหมครับเป็นออกสมุนไพรหน่อย
ครับ อืม
นะครับเราก็แนะนำนะครับ
ครับ
ใหม่ๆผมก็เหมือนกัน ผมเป็นคนที่กินยายากกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
รสชาติแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบหรอก
อืม
แต่พอทานไปทานมา
ครับ
อ่าแล้วก็เราค่อยๆกินง่ายขึ้น ผมแนะนำ
ครับ
ถ้าทานยาก ถ้าทานยากนะครับ แนะนำทานทับทิมตามไปด้วย
อืม ทานน้ำทับทิมตามไปด้วย
ทานทับทิมคู่ไปเลย
ครับ
นะครับ แล้วจะทำให้เราทานง่ายขึ้น
ครับ
นะครับ ก็คือคำถามประมาณนี้ครับ
ครับ ส่วนใหญ่คนก็จะจะถามคำถามพื้นฐานนะแน่นอนว่าของกินเขาก็อยากรู้อะนะครับ
พื้นฐานพื้นฐาน
แล้วก็พูดถึงถามว่าปัญจภูตะเขาก็กังวลว่ามันจะสะสมไหม
ครับ
จริงๆปริมาณ สามสิบเก้า ชนิดนี่เป็นอย่างละนิดอย่างละนิด ก็สามารถที่จะขับออกได้อย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
พูดถึงผลิตภัณฑ์ที่เราเล่าให้เขาฟังไปแล้วเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ สาม รายการ แต่ถ้าเกิดคุยไปคุยมาเนี่ยเราสามารถต่อยอดเชื่อมไปยังผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ไหมฮะ
ครับ ครับง่ายแล้วครับถ้าเขาชอบ
ครับ
ถ้าเขาประทับใจนะเขาก็จะมีคำถามว่า
อืม ครับ
Giffarine เนี่ยมีสินค้าอย่างอื่นไหม ตัวอื่นไหม
อือฮึ ครับ
อ่าซึ่งสินค้า Giffarine เนี่ยอาหารเสริมของเรามีเยอะมากใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเราก็แนะนำนะครับ แนะนำอย่างเช่นอ่าแคลเซียมอย่างเงี้ยเขาก็จำเป็นสินค้าที่
อืม
ที่ที่เรามีอ่าอย่างเช่นในคู่มือในแคตตาล็อกเราก็มีใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เราสามารถแนะนำสินค้าเพิ่มเติมได้ง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็ง่ายมากด้วยครับ ถ้าเขาชอบแล้วเขาประทับใจตั้งแต่แต่ตัวสินค้าที่เราแนะนำตั้งแต่แรกแล้วครับ
ครับ มันดูเหมือนกับว่าถ้าเขาชอบตัวที่หนึ่งก็จะไปตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ไปได้เรื่อยๆมั่นใจแล้วว่างั้นเถอะ
ครับผม ครับผมอาจารย์
ตัวเราในฐานะของคนไปนำเสนอ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพเนี่ยครับ ต้องเตรียมตัวเองยังไงบ้าง พัฒนาตัวเองยังไงบ้าง เออความพร้อม
ครับ อยากจะบอกว่าสำคัญมากเลยนะครับเรื่องข้อมูลของสินค้า
ครับ ครับ
นะครับ โดยส่วนมากนะครับ ผู้นำในทีมผมนะครับผู้นำเนี่ยส่วนมากเวลาไปประชุม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นประชุมที่อินทา มักจะไม่เข้าห้องไปฟังผลิตภัณฑ์
อา
ใช่ไหมครับ
อาจจะมีภารกิจอย่างอื่นเยอะแยะแต่ต้องแบ่งเวลามาบ้างอา
พอไปนำเสนอ ครับ ต้องแบ่งต้องแบ่งครับต้องแบ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะเราเราต้องรู้รู้ลึกรู้จริง รู้จริงๆนะครับ
ครับ
เรื่องของอาหารเสริมเนี่ยมันสำคัญมาก
ครับ
นะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมคือการเรียนรู้ต้องเน้นที่การเรียนรู้ให้ถึง ถึงรู้ถึงเรื่องเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ต้องรู้จริงครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการพัฒนาตัวเองอย่างแรกเลยข้อมูลต้องแน่น
ตั้งแน่นครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีเรื่องไปเล่านะครับเดี๋ยวไม่มีเรื่องไปเล่า
ครับ
และวิธีการที่เราจะทำให้ เอ่อ คนตัดสินใจซื้อเนี่ย เรามีเทคนิคพิเศษในการกระตุ้นเขาไหม การปิดการขายของเรา อะไรทำให้เขาตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น
ครับ การซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ สินค้าเนี่ยเราต้อง โปรครับ
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นนี่สำคัญอาจารย์
ครับ
อย่างเช่น เขามองราคาข้างกล่องใช่ไหมข้างขวดเนี่ยจะมองว่าแพง
อืม ครับ
เราก็บอกว่าเนี่ย ถ้าวันนี้เราซื้อวันนี้นะครับถ้าวันนี้เราตัดสินใจซื้อเนี่ย
ครับ
มีโปรโมชั่นนะ
อืม
น้ำทับทิมซื้อสามแถมหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ปัญจากเราเนี่ยซื้อสองขวดต่อไปเราซื้อในราคาที่สี่ร้อยใช่ไหมครับส่วนมากเราจะ
อา
motivate เรื่องโปรโมชั่น
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งทำให้เขารู้สึกคุ้ม
อ่า คุ้มคุ้มครับผมแล้วเขาก็จะทานต่อเนื่อง
อืม ครับ
ส่วนมากเขาจะถามเรื่องโปรใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าการทานต่อเนื่องนี่ถ้าเกิดว่าคนต้องซื้อประจำเนี่ยเขาก็อยากจะซื้ออะไรที่รู้สึกแบบ <tsk> มันคุ้มค่าจริงๆนะฮะ
ครับ
รายได้ยอดธุรกิจที่เกิดขึ้นกับผลิตภัณฑ์ สาม รายการเนี่ยของทีมคุณสมพรเป็นไงบ้าง
ช่วงนี้นะครับเป็นกระแสนะครับกระแสที่บูมมากเรื่องของสินค้าสามสี่
ฮะ อา ครับ
ตัวที่ผมนำเสนอนะครับ
ครับ
ภายในทีมเนี่ยไปไหนก็ แอล ซี วิทไปไหนก็ปัญจาใช่ไหมครับช่วงนี้ครับผมว่าในทีมของผมเนี่ยสินค้ากลุ่มเนี้ยครับทำยอดต่อเดือนนะครับหลายแสน
อืม ครับ
นะครับใช้ว่าหลายแสนเลยนะครับ
ครับ
เพราะยอดวอลุ่มใหญ่ก็สองล้านกว่าแต่เฉพาะกลุ่มนี้ผมว่าหลายแสนนะครับอาจารย์
ครับ อืม เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นเรื่องราวของธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับ
ครับ ครับ
มันทำให้เราเอาไปแนะนำทีมงานด้วยใช่ไหม เราเทรนทีมงานยังไงให้รู้จักการโหนกระแส ใช้คำนี้ดีกว่า เพราะบริษัทมีโฆษณาประชาสัมพันธ์อยู่แล้ว เราบอกทีมงานยังไงให้เขารู้สึก เอ้ย อย่า อย่าเสียโอกาสนะ
ครับ ก็เป็นเครื่องมือครับก็เป็น สิ่งที่ดีนะครับมีโฆษณาใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ภายในกลุ่มในทีมของเราเนี่ย เจอหน้ากันเราอาจจะ คุยในเรื่องของสินค้าโปรโมชั่นใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วนส่วนในทีมนะครับ
ครับ
สินค้าตัวไหนที่กระแสเราก็ต้องคุยบ่อยๆนะครับ
อ่ากำลังมีการทำประชาสัมพันธ์เนี่ย
ครับ
เราต้องเน้นหนักเลยว่าทีมงานของเรา ทีมงานของเราต้องบุกตลาดนี้
ครับต้องบุกตลาดครับ
ครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือส่วนหนึ่งของการนำเสนอผลิตภัณฑ์สำหรับคนที่เราคิดว่าเหมาะสมนะ ผู้สูงวัยบ้าง หรืออาจจะไม่ใช่ผู้สูงวัยก็ลองดูได้นะครับ ตามชอบ และอย่าลืมว่าสินค้าที่อยู่ในกระแสนิยมขณะนี้เป็นโอกาสในการสร้างรายได้ที่ดีเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ